รวมรถมือสอง JK สวัสดีค่ะ อยากได้ไหมคะรถราคาหลักหมื่นค่ะแบบนี้นะคะ คันนี้ก็มาหลักหมื่นค่ะทุกท่าน แต่ว่าต้องมีแต่นะคะ เพราะว่ารถมือสองตามสภาพค่ะเป็นเรื่องปกตินะคะ 89,000 บาทค่ะ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ แต่ภาษีขาดเกินค่ะ ท่านก็ต้องไปแจ้งจดใหม่เองนะคะ ที่ขนส่งเลยค่ะ รถ Toyota Yaris ปี 09 รถตัว E นะคะ เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์ดีค่ะ ความร้อนปกติ สามารถวิ่งทางไกลได้นะคะ บอดี้สวยเดิมค่ะ รถไม่เคยชนหนัก เชื้อเพลิงน้ำมันล้วนค่ะ เบนซินนะคะ 9195 เลือกเติมเลือกใช้กันได้ตามความสะดวกเลยนะคะ คุ้มๆค่ะ เอาไปขับกันแดดกันฝนกันได้ เดินทางใกล้ทางไกลใช้งานได้เลยค่ะทุกท่าน 89,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือเก็บงานด้านเอกสารกันหน่อยไปแจ้งจดทะเบียนกันหน่อยนะคะ เท่านั้นเองค่ะ เลขไมล์ 234,000 กิโลเมตรนะคะ รถอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี สนใจโทรคุยติดต่อโทรนัดดูรถติดต่อสายตรงหาผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดล่วงหน้ากันก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกและได้อัปเดตสถานะของตัวรถได้ไม่เสียเที่ยวเสียเวลากันด้วยนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าใด ๆ นะคะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ